สำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีจัดโครงการเสริมสร้างทักษะด้านความปลอดภัยทางถนน แก่เด็กและเยาวชน นายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธี โดยได้นำผู้เข้าร่วมพิธีนั้นประกอบพิธีถวายราชสักการะเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นเป็นพิธีเปิดโครงการโดยมีนายธีรนัย นบตลุงขนส่งจังหวัดอุดรธานี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์และเผยแพร่พระราชกรณียกิจที่ทรงมีต่อเด็กและเยาวชน รวมถึงประชาชนทั่วไป ให้เกิดความรักและภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎจราจร ปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมให้แก่เด็กและเยาวชน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษา ให้มีวินัย มีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สร้างสังคมยุคใหม่ในการใช้รถใช้ถนนที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน โดยทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนเทศบาล 1 หนองใส นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ณ โรงแรมสยามแกรนด์ อำเภอเมืองอุดรธานี
การและความปลอดภัยทางถนนแก่เด็กและเยาวชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหา